เป็นธรรมดานะฮะ คนหล่อทำอะไรก็กรี๊ด แรกๆผมยังไม่ค่อยรู้สึกตัวเองเท่าไหร่ แต่หลังๆเริ่มชัดขึ้น เกลียดเสียงกีตาร์มากเลย วันนี้ก็ทราบมาว่ามีน้องๆนักเรียนด้วยใช่ไหมฮะ มาจากโรงเรียนไหนกันบ้าง สงวนหญิง เอามีที่อื่นอีกป่ะสงวนหญิงนี่ พี่ก็มีแฟนเก่าอยู่ที่นั่น นักสาวๆน่ารักทุกคนที่นั่น <laughs> มีโรงเรียนไหนอีกไหม สวนแตง พ่อพี่เคยมีแฟนเก่าอยู่ที่นั่น <laughs> แม่บอกจริงเหรอ ใช่ป่ะสวนแตงเหรอถูกป่ะ ใช่ มีอีกป่ะ มี โรงเรียนไหนครับ โรงเรียนอะไร โรงเรียน ศึกษาผู้ใหญ่โหอันนั้นเต็มเลยอ่ะอันนั้นอ่ะ ข้ามหมดอ่ะ ก็สวัสดีน้องๆนักเรียนสวนหญิงนะครับผมโรงเรียนสวนแตงนะฮะ แล้วก็ โรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่ทุกคนนะครับผม ศึกษาผู้ใหญ่นี่เสียงสู้เขาไม่ได้เลยเนี่ยเราอ่ะ สู้เขาหน่อยสู้เขาหน่อย หลายๆคนไม่ทราบว่า พี่กันนี่เป็นคนเหงื่อออกเยอะมากเยอะมากเขาบอกว่าคนเหงื่อออกเยอะเนี่ย เป็นคนที่ ขี้หึงเหรอ หื่น แล้วแต่อยากให้ผมเป็นอะไรก็แล้วแต่เลย เป็นคนขี้หึงเขาบอกคนขี้หึงแต่ผมขี้หึงจริงนะคือแบบ ฮะ คนเหงื่อออกเยอะเป็นคนหล่อ อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แต่เป็นคนผมขี้หึงจริงนะเวลา เห็นแฟนๆหรือว่าเห็นคนที่เรารักไปมีกิ๊กอะไรเงี้ยฮะหรือว่านอกใจเรา นะฮะ ไปอยู่ในรายการกับคนอื่นอะไรเงี้ย หรือว่าแบบ เฮ้ย ขอถ่ายรูปหน่อย นี่ตั้งใจมาหาเลยเนี่ยมาหาอะไรเมื่อกี้ยังอยู่ไอ้นั่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีคำว่าแบบ อุตส่าห์ ตั้งใจมาหาเลยเนี่ยจะมีคำสร้อยพวกนี้อยู่ให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยโหพี่เขาลำบากลำบนมากเลย ต้องถ่ายเขาแหละ ถึงแม้เราจะเห็นเขาเมื่อ5 นาทีที่ผ่านมานี่ถ่ายกับไอ้นั่นอยู่เลยอ่ะ เป็นคนขี้หึงมากครับเพราะฉะนั้นมีเพลงหนึ่ง มอบให้ ยิ้มให้กับฉันหน่อย หึงเล็กน้อยก็คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉันขนาดนั้นอีกนานคงขาดใจ แต่ไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันร้อนหากเธอมองนาน ก็เธอนั้นน่ารัก ขนาดนั้นให้มองอยู่ได้ไง ช่วยเอียงมาหาหน่อยฉันต้องคอยที่จะบอกรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉันที่ทำไปนั้นจะไม่ทำอีกต่อไป บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหว บางทีฉันใจร้อนเกินไปก็ต้องเข้าใจ ที่ไปนั้นเป็นไปด้วยรักอาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรัก อาจจะขี้หึงเกินไป ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป ใจ ใจ ใจฉันสักน้อย เธอจะรู้สึกถึงและหัวใจ วัยรุ่น ทุกๆวัยขอเสียงหน่อยได้ไหม เยี่ยมมาก เสียงดังที่ไหนเดี๋ยวเราจะลงไปหาที่นั่น เป็นไม่นะเป็นไม่ด้วยรัก มันอาจจะขี้หึงเกินไป ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป Yeah.